เปิดพฤติกรรมเต้ยคนเคยรักซาร่าที่เก็บไว้มาตลอด หากย้อนกลับไปหลังจากที่ซาร่าถอยห่างความสัมพันธ์กับเต้ยธโนทัย ซาร่าเผยถึงสัมพันธ์กับเต้ยในตอนนี้ว่า ในตอนนี้ถือว่าเป็นเพื่อนสนิทกันจริงๆ ความรักเป็นสิ่งสวยงามมากๆ เรามีโมเมนต์ดีๆด้วยกันเยอะ จนกระทั่งวันหนึ่ง เรารู้สึกว่าความรักคือการเสียสละบางอย่าง มันคือการแตกเพื่อต่อ เหมือนเชือกจะขาดแล้ว ถ้าดึงต่อไปยังไงมันก็ขาด ค่อยๆผ่อนลงหน่อย ให้ต่างคนต่างได้ไปใช้ชีวิตที่ตัวเองรักและชอบจริงๆ เพราะเราคบกันมาตั้งแต่เล็ก เขาเป็นแฟนคนแรกของหนูด้วย สิบสี่ ปีที่ผ่านมาไม่มีเหตุผลเลย มันเกิดขึ้นเร็วมาก หนูเป็นคนเริ่มบอก ก่อนนั้นเราได้มีการคุยกันอยู่แล้ว ต่างคนต่างทำโน่นนี่ มีงานที่แต่ละคนต้องรับผิดชอบ ไม่ค่อยได้เจอกัน เราเลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบคนรักแล้ว มันเป็นความสัมพันธ์เหมือนเพื่อน ณ วันหนึ่งที่เรามีความสัมพันธ์ เราต้องโตขึ้น เป็นครอบครัว หนูก็คิดเยอะมาก แต่แล้วชาวเน็ตก็ได้ขุดพฤติกรรมเต้ย ในรายการหนึ่ง ซึ่งซาร่าเคยเล่าว่า เคยโดนเตารีดไอน้ำ แต่เมื่อนำไปให้แฟนหนุ่มดู เต้ยกลับบอกว่าเดี๋ยวก็หาย แถมซาร่ายังบอกชินกับพฤติกรรมของแฟนหนุ่มที่ไม่ใส่ใจ แต่เลือกที่จะเงียบ เก็บกดความรู้สึกแบบนั้นมาโดยตลอด ส่วนหนุ่มเต้ยก็เปิดเผยด้วยว่า ตนเป็นคนหงุดหงิดไม่รู้ถูกผิดโวยวายไว้ก่อน ไม่ใช่เรื่องที่ซาร่าทำผิดก็หงุดหงิดใส่ แต่ซาร่าก็อดทน ครั้งหนึ่งเต้ยกับซาร่าขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน ซาร่าเตือนเรื่องขับรถเร็ว แต่เต้ยก็เร่งเครื่องเร็วขึ้น จนสุดท้ายล้มทั้งคู่ แถมตอนล้มไม่ช่วยจับซาร่าลุกขึ้น จากคลิปดังกล่าวทำให้มีชาวเน็ตมากมาย เข้าไปแสดงความคิดเห็น เห็นใจสาวซาร่า พร้อมบอกว่าโชคดีของซาร่า รู้เลยว่าซาร่าอดทนมานาน ยังไงวันนี้เลิกกันแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ